สวัสดีครับมาทำข้อสอบ IWYMIC 2021 ใช่ไหม 2021 กันต่อนะครับ ที่รู้ว่าเป็นปี 2021 ก็ ดูจากโจทย์ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาอ่านโจทย์กันก่อน ถ้าจำนวนเฉพาะ สามารถเขียนในรูป k ยกกำลัง k บวก 1 ได้ เมื่อ k เป็นจำนวนเต็มบวก เจ้าจำนวนเฉพาะชนิดนี้จะเรียกว่า IMC จำนวนเฉพาะ IMC จงหาจำนวนเฉพาะ IMC ที่มากที่สุดที่มีค่าไม่เกิน 2021 2021 ก็จำนวนเฉพาะเนี่ยครับ เกือบทุกจำนวนก็จะเป็นจำนวนคี่นะมันก็มีแค่2ตัวเดียวที่เป็นจำนวนคู่ เราคิดว่าคำตอบไม่น่าจะตอบ2นะเพราะเขาถามจำนวนเฉพาะ IMC ที่มากที่สุด ซึ่งแทน k ด้วย1นะก็ได้2ก็ใช้ได้2ก็ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะ IMC ค่าน้อยสุด แต่โจทย์ก็ถาม ค่ามากสุด นะครับ โอเคเพราะฉะนั้น ก่อนอื่นใดนะครับเราหาขอบเขตบนเราหาค่า มากสุดที่เป็นไปได้ของค่า k ก่อน เมื่อกี้พูดค้างไว้ k ต้องเป็นจำนวนคู่ เพราะว่าจำนวนเฉพาะที่ไม่ใช่2เป็นจำนวนคี่ k ต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ k กำลัง k จะได้เป็นคู่พอบวกอีกหนึ่งจะได้เป็นคี่นะ k มากสุด ได้เท่าไหร่ครับ ที่ไม่เกิน2021 2021 k มากสุดเอาสักเท่าไหร่ดีครับ จำนวนคู่นะ ครูเวอร์เวอร์เป็นอะไร10ถ้า k เป็น10 10ยกกำลัง10บวก1ก็คือ1ตามด้วย0อีก9ตัวก็ลงท้ายด้วย1โอ้โห มันก็ชัดเจนนะว่ามากกว่า2021 2021แน่นอน เพราะฉะนั้น k ต้องน้อยกว่า10ครับ งั้นลดมาหน่อย เอาสัก8พอ ชุดนี้มันต้องแทนค่าเยอะ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่8ไหวไหมครับ8 8ยกกำลัง8บวก1มันมากกว่าหรือน้อยกว่า2021 2021ครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า 8กำลัง8นี่มัน2ยกกำลัง16เลยนะ ไอ้2ยกกำลัง24โทษ <laughs> มันคือ2ยกกำลัง24ใช่ไหม เราก็มองว่ามันเป็น2ยกกำลัง10คูณ2กำลัง10คูณ2ยกกำลัง4คือกะเอาอะ2กำลัง10ก็1024อันนี้ก็1024สองตัวนี้ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วครับ1 ล้านนะเนาะ ล้านกว่าๆนะ เกินไหมแบบนี้เกิน ไม่ต้องห่วงเกินแน่นอนนะครับกะเอาครับ ถ้า k เท่ากับ6ได้ก็จบถ้า k เท่ากับ6มันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็ปรับลดไปอีกนะครับ6กำลัง6บวก1ไม่ต้องคิดมากนะน้อยกว่า2021 2021แน่นอนนะครับ น้อยกว่าแน่นอนครับ คำถามคือ แล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะไหมเนี่ย6ยกกำลัง6บวก1เนี่ย เป็นไหมครับ ถ้าเป็นก็จบ ก็ตอบ6ยกกำลัง6บวก1แต่ถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็ลดค่า k เหลือ4ก็ทำไปจนกว่าจะเจอ จำนวนเฉพาะไหม6ยกกำลัง6บวก1นะครับ ปรับเป็น6ยกกำลัง2ยกกำลัง3บวก1 1เฉยๆให้มองเป็น1ยกกำลัง3ครับชัดเจนครับไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะมีใครเป็นตัวประกอบแน่นอน มีใครเป็นตัวประกอบแน่นอน มี37คูณช่างมันเถอะ <laughs> เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ มาลุ้นกันต่อ อย่าบอกว่าตอบ2นะข้อนี้ หาเลยตอบ2เนี่ย ถ้า k เท่ากับ4จะได้ k ยกกำลัง k บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้คำนวณสดได้เลยนะครับตัวเลขไม่เยอะแล้ว4ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่ครับ 4กำลัง4คือ2กำลัง8 2กำลัง8ก็256บวกอีก1 257เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า257เป็นไหมครับ เห็นไหม เป็นเถอะ <laughs> ไม่ใช่คำว่าเป็นเถอะเป็นนะครับเป็นจำนวนเฉพาะ ทุกคนเช็คจำนวนเฉพาะเป็นใช่ไหม แล้วก็จำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ square root 257จำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ square root 257มาหารทีละตัวทีละตัวทีละตัวถ้าไม่มีตัวไหนหาร257ลงตัวเลยก็257ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะ square root 257มันก็ประมาณเท่าไหร่เองครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ16นะก็2 3 5 7 11 13ก็เช็คแค่นี้เองถ้า2 3 5 7 11 13ไปหาร257ไม่ลงตัว257ก็จะกลายเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ซึ่งไม่ต้องเสียเวลาเจอละ257ครับ เป็นคำตอบตัวนี้ครับมากสุดแน่นอนนะครับ